นี่คือเกม TREPANG2 demo จริงๆผมเห็นเกมนี้เนี่ยตั้งแต่ ในเมื่อหลายปีก่อนละ จริงๆอ่ะผมอยากจะซื้อเกมนี้มาเล่นนะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงนี้ยังไม่มีตังค์ก็เลยเล่น demo ไปก่อนละกัน ถือว่าเป็นการทดสอบไปด้วยนะครับว่าเกมเนี่ยมันมีความสนุกและความน่าเล่นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค มันมีระดับความยากนะครับ คือโหมด raid เนี่ยคือยังไงอ่ะ มันแบบว่ามันโหดขนาดนั้นเหรอ ผมว่าต้องลองนะ <laughs> อันนี้เป็นฉากโหลดใช่ไหมโอเค โหลดเสร็จแล้วแหละ ห้องเบอร์14โห ยืดมาไกลเหมือนกันเนี่ย ใครที่มีอาการ motion sickness เนี่ยก็ ดูครึ่งจอก็ได้นะ TREPANG สตูดิโอ เรา ถูกจับมาใช่ไหม มีจอทีวี TREPANG2 พวกเขาทำแอนิเมชันดีอยู่นะ คือมันไม่ใช่เกมฟอร์มยักษ์อะ แต่ว่ามันก็อยู่ในรูปแบบที่แบบว่า มันก็คือเกมที่ แบบน่าเล่นอยู่ เฮ้ย ใช้ได้นะแอนิเมชันอะไรพวกนี้มีระบบ stealth ด้วย เนี่ย แค่ฉากเปิดตัว ทำให้ผมนึกถึง F.E.A.R. 3เลยอะ แต่ว่าตัวละครเอกเรามันมีความสามารถเยอะหน่อยนะ โอ้ดูเหมือนว่า อ๋อ มันเหมือนถูกจับมาสะกดจิตนะ ตัวเราเนี่ย แล้วก็มีใครก็ไม่รู้นะ มายิงจอแบบเรียกสติเราคืน ไหนมาดูซิ gameplay นี่อะไรอ่ะ Danger
Control, Vault security is not responding. We're moving to investigate.
อ๋อแปลว่าไอคนที่มาช่วยเราไม่ใช่ตัวเอกใช่ปะปิดประตูได้ด้วย เอาไม่ได้ ไม่เหลือเลย นะ อะไร อ๋อ เราเดินเตะศพได้ โอ้โอเค <laughs> ไร้ซึ่งน้ำหนัก เหมือนเราต้องไปตามผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า ที่เขา เฮ้ย นี่ไง control นั่งนั่งนั่ง control เป็นปุ่มนั่งคือ ผมไม่ชินอ่ะ ผมขอเปลี่ยนก่อนแล้วกัน โอเค ผมตั้งค่าปุ่มนั่งใหม่แล้วนะ ผมถนัดปุ่ม C มากกว่าไง อันนี้แล้วแต่คน ในเงาจะทำให้คุณพรางตัวหรือว่าซ่อนตัวได้นะ โอเค ประเด็นคือเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนในเงา นี่คือใช้ตรรกะของ Splinter Cell หรือเปล่า ไปซ่อนในนั้น โอเค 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 โอ้ยนี่มีเส้นมิเตอร์บอกด้วยว่าเห็นหรือไม่เห็น แล้วเดินเตะถังกันทำไมน่ะ แอบมุมไว้ครับเพราะเราไม่รู้ข้างหน้ามีอะไร โอเคไม่มีอะไรนะเฮ้ยไฟฉาย รีบไปรีบไปรีบไป รีบเปิดรีบเปิด นี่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 เราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้ว โอ้ เริ่มระทึกขึ้นมาครับเฮ้ยโอ้ย โอ้ยมีพรางตัวด้วย แต่เหมือนเราต้องไปตรงนั้นหรือเปล่า เราต้องไปตรงนั้นหรือเปล่าโอ้ย วิ่งตอนนี้ยังวิ่งไม่ได้ คือเราไม่เห็นไงว่ามีศัตรูตรงนี้ไงโอ้ยนั่นไง อ๋อหรือมันสอนเราวะโอเคโอเคโอเค คือมันต้องเจอตัวอยู่แล้วนะครับแต่มันสอนเราแต่เราแบบเราดันมาแอบไง โอ้คนตายเป็นเบือเลย ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะ
Security station, do you have eyes on 106? Security station, respond.
เฮ้ยอาวุธเนี่ยว่ะ
What the fuck? All units be advised, security station is not responding.
โอเคเรา ปลดกุญแจมือ เรียบร้อยนะครับ ผลแอนิเมชันก็ถือว่าทำดีใช้ได้นะไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นเกมแบบ อะไรขนาดนั้น โอเคตอนนี้เรามีปืนแล้วนะครับ อ๋อคลิกขวาเป็นการแบบ โอ้โห คือ เขามี ตัวขาดด้วยนะอวัยวะขาดด้วยนะ ทำดียิงศพได้ไหม ยิงได้ด้วยนะ <laughs> ใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะครับ เนี่ยเตะศพก็ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่า ผม ยิงหัวล่ะ โอเคยิงได้นะ <laughs> รังแกศพได้นะ โอเค ยิง
Six. But we couldn't have gone far. Stay sharp.
โห อ๋อใช้มือเมื่อกี้มันสอนให้เราใช้มือนะกดคลิกขวาอย่างเงี้ยเฮ้ยระบบ gameplay ก็คือแบบไหนกดยิงคลิกซ้ายใช่ไหม กดคลิกขวาตีเนี่ยมันใช้ mechanic ปุ่มเดียวแบบของ Left 4 Dead เลยนะ ก็คือเกมนี้มันเหมือนแบบว่ามันไม่มีปุ่มเล็งให้อะ กดสไลด์เหรอ โอเคครับ อันนี้เราต้องสไลด์ไปนะครับโอเคผมเปลี่ยนปุ่มมาแล้วสไลด์ โอ้โห <laughs> เจ็บไหมเพื่อนกดที่เปิดไฟฉายโอ้ทำไมไม่เปิด แต่ว่า มีเปิดไฟฉายด้วยนะดีดีดี แปลว่าเราต้องสู้กันในที่มืดใช่ไหมเนี่ย reload ให้พร้อม ศัตรูมาเรายิงทันที มันจะเห็นไฟฉายเราหรือเปล่าอ๋อนี่เครื่องปฐมพยาบาลจริงๆตอนแรกก็เห็นนะ แต่ว่า มันไอ้นี่เฉยมันแบบ มันซ่อนอยู่ ไม่ใช่ซ่อนอยู่ดิคือเราไม่ได้บาดเจ็บไงเราก็เลยไม่ได้ไปแล้วตอนนั้นเราต้องหนีด้วย ชอน control นี่น่าจะเป็นศัตรูนะมันขึ้นชื่อสีแดงก็คิดว่าจะใช่ อ๋อ นี่ไงศัตรูสามารถเห็นแสงไฟคุณได้ โอเค เฮ้ย ถือว่าเจ๋งนะ เพราะในขณะที่เกมอื่นอะ ศัตรูอะแม่งยังไม่เคยเห็นแสงไฟเราเลยนะ ต่อให้เปิดจ้ายังไงแม่งก็ไม่เห็น ผมว่าเราร้อนไปก่อนดีกว่านะ โอเค เสียงเท้าไปหมดละ อ๋อ ถ้าเกิดว่ากำลังกดนั่งอยู่แล้วลงมาจากที่สูง มันจะทำให้เงียบนะครับ โห แปลว่าเรื่องเสียงก็มีผลนะเนี่ย เฮ้ย มีศัตรูหนึ่งตัว ทำไง เรียบร้อย ไหน มีไหม ไม่มีนะ ตรงนี้เปิดได้ไหม เช็คก่อน โอเค ล็อก ทางเดียวครับ ค่อยๆนะ เมื่อกี้มันจะสอนสเตลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เรายิงไปแล้ว ช่วยไม่ได้ อยากเห็นเอง เฮ้ย เห็นละ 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 อยู่ในห้องครับ อยู่ในห้อง มันไม่มีพายแบบ แผ่นซ้ายแผ่นขวานะ แบบชะโงกหัวไป เฮ้ย มันเห็น โอ้โห ระดับยากมันเห็นไวมาก อ๋อ ตรงนี้เรามีโหมดสโลว์นะ ว่า โอ้โห โหมดแรนนี่แบบ แทบต้องห้ามโดนยิงเลยนะ <laughs> มันต้องห้าม แทบห้ามโดนยิงเลยอ่ะ คือโดนไปแค่ไม่กี่นัดเองอ่ะ ตายแล้วอ่ะ เรามาเริ่มตรงนี้นะ เห็น3คนนะครับ ลืมย่อ ขอโทษ สโลว์ไหม อ้าว <laughs> เมื่อกี้ผมกดจะสโลว์แต่มันไม่สโลว์ให้อ่ะ <laughs> อะไรวะ เอาใหม่ เอาใหม่ เช็คอีกที มันหันหน้ามาหาเรานะ คือยังไงเราออกไปก็ต้อง อ๋อ ไม่ เอ้า <laughs> โดนถีบทีเดียวตายเลย ผมว่าผมเปลี่ยนระดับความยากแล้วกันนะ คือ Range Mode เนี่ย ไม่ไหวจริงนะ ถือว่ายากมากนะ ผมเอาเป็นแค่กลางๆแล้วกัน very hard ไหม ประมาณนี้กัน very hard พอ เราต้องกด C ในขณะที่แบบอยู่กลางอากาศนะ มันจะได้แบบว่า ไม่ไอ้นี่ ไม่มีเสียง อันนี้มันหันหลังอยู่นะ อ๋อ นี่ไง stealth ได้เนี่ย แต่เมื่อกี้มันเหมือนแบบไม่ให้ stealth นะ เพราะว่าเราเจอมันหันมาก่อน ล็อกไว้ได้ ปุ่ม F ขว้างออกนะ ปุ่มขวา Q ปุ่ม G ไอ้นี่ โอเค เอามาเป็นโล่ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน อ๋อ เหมือนเราต้องยิงเพื่อเก็บเกรดนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ ต่อย ไหน เนี่ย เก็บเกรดนะ เพื่อให้มัน เราสามารถใช้ได้นะ โอเค วิ่งได้แล้วนะ แต่แค่ขัดใจตรงที่กดเล็งปืนไม่ได้นิดหน่อย โอเค แต่ปรับตัวได้ไม่มีปัญหาอะไร โห ดูรายละเอียด detail เลือดฮะ ดีมากเลย ถ้ายิงซ้ำมีเลือดเพิ่มไหม ไม่มีนะ มีแค่รอยกระเซ็นเฉยๆ โอเค เฮ้ย ถือว่ามันอยู่นะ อารมณ์แบบว่าถ้าใครอยากจะแบบมีความเป็นจอห์นวิกเนี่ย อันนี้ก็เข้าเขาอยู่นะ โอเค พรางตัวครับ อ๋อ มันคือพลังซ้ายกับขวานะ พรางตัวกับ slow motion เนี่ย แค่ไอคอนน่ะ ก็รู้สึกถึง นึกถึงไอ้นี่แล้วอ่ะ นึกถึงเฟียร์ มันใช่เลยนะ นะ ไหนดูดิ หนึ่งนัด อ๋อ ทุกครั้งที่เรายิงจะได้เกาะมานะ สไลด์ มีไหม มีอีก มีอีก อยู่ไหน ตรงนั้น เป็นหนังแบบ <laughs> จอห์นวูเลย เดี๋ยวไม่ตายจริง โอเค เก็บกระสุน เฮ้ย ปืน โอ้ย มีเวกเตอร์ซะด้วย ไหนขอดูหน่อยจ้ะ เราสับปืนได้ไหม อ๋อ ใช้ scroll เมาส์นะ ทำไมต้องใช้ scroll เมาส์อ่ะ โฟกัส slow นะ อยู่ไหน เนี่ย แม่ feeling เดียวกับ Fear เลยครับ เช็ค เดี๋ยวไม่ตายจริง โอเค หมดเริ่มมันแล้ว เริ่มมันแล้ว ที่เหลือแค่ทำตัวให้คล่องนะครับ แอบก่อน ประเด็นคือมันไม่โชว์ด้วยนะ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ slow time มันเหลือ มันมี skill อยู่เท่าไหร่นะ คือมันไม่โชว์ มันก็เลยทำให้ผมจับทางยากว่าตกลงผมควรจะใช้หรือไม่ใช้ แต่ว่า cocker ก่อนเนี่ยแหละ จำเป็น เอา ถังระเบิดรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ลองหนไว้ก่อนนะ แอบเฮ้ยลูกซอง ลูกซอง ลูกซอง มาอยู่ไหนเฮ้ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยยิงซ้ำด้วย ไม่มีกระสุน ปืนอ๋อเราสลับ2ปืนโอเคเราต้องมีปืนพกไว้นะ อีกปืนนึงก็ ลูกซองกระสุนหมดแล้วเอาก็ ไอ้นี่มา มีศพนะครับ ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเค โอ้ยห้องแช่เย็น เอา โอ้ นี่ฮาราคิรีเหรอ คนที่มาช่วยเรานะ แหมเกมนี้เขาฉลาดนะเขาแบบปิดหน้าหมดเลยจะได้ไม่ต้องทำแอนิเมชัน เหรียญตาอะไรบางอย่าง เขาฆ่าตัวตายนะคือเขามาช่วยเราแล้วเขาก็ยอมฆ่าตัวตาย แหมยิงไม่ได้นะครับ เฮ้ย มีกี่ตัว2 3เห็น3นะ เห็น3นะ ผมจะเข้าไปสโลใส่มันเลยไหม มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ไป อ้าว เกมนี้สอนให้รู้ว่า ถังดับเพลิงระเบิดแรงกว่าระเบิดทั่วไป <laughs> ยิงมั่วแล้วครับมันยิงมั่วแล้ว มีลูกซองอ่ะเดี๋ยวรอรีชาร์จแป๊บนึงนะ ไม่ต้องเดินเข้ามาเดินเข้ามาก็ตายสิครับ จริงๆเราเดินออกไปกันเลยก็ได้นะ สไลด์แบบเท่ๆเนี่ย ยังไม่ตายใช่ไหมนะฮะรู้นะ คือไอ้โหมด slow อ่ะไอ้ slow motion เราต้องเหมือนเก็บจากการฆ่าศัตรูมานะ โอเค และอีกอย่างก็คือเกมมันจะนำเสนอน่าจะเป็นแบบ กระสุนมันจะไม่ได้ให้เก็บตลอดอ่ะเราก็ต้องมีการเปลี่ยนปืนตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆเนาะ คิดว่าอย่างนั้น ขอยิงก่อนแล้วกัน ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนด้วย เอาไปอีกกระสุนหมดแล้ว กระสุนหมด มีเวกเตอร์นะ กระสุนก็จะหมดนะ หลบก่อนหลบก่อน ตรงนั้นมีเครื่องปฐมพยาบาลโอเค แดดไปหาแม่งเอาอะไรล่ะ ดันด้วย ยิงซ้ำต่อ เรียบร้อย กระสุนตอนนี้ก็น้อยนะกระสุนปืนพกล่ะเยอะอยู่ เอาไว้สำรองนะครับ สไลด์ สไลด์ <laughs> คือมันสไลด์ได้เรื่อยๆนะกระสุนหมดได้ว่า ช่วงจังหวะเปลี่ยนแม็กแล้วก็รอเนี่ยเหมือนจอห์นวิกเลย <laughs> มานี่เลย จับโยน ไป แล้วก็ยิงซ้ำ <laughs> โอ้โคตรโหดเลยฮะ เมื่อกี้ผมเห็นกล่องพยาบาล โอเค นี่อะไรอ่ะ กดค้างเพื่อ custom เย็ดเค custom ปืนได้ด้วยเหรอ ใส่ silencer อันนี้โฟกัส อ๋อ แล้วมันมีผลอะไรอ่ะ ผมไม่รู้มันมีผลอะไรนะ ใส่ silencer ใส่ทำไมไม่รู้ เฮ้ย เลเซอร์ อันนี้ชอบ แต่ตัวหนังสือมันซ้อนกันไปหน่อยนะ <laughs> อันนี้ผมติดเลเซอร์ไปนะ ใส่เกราะให้เรียบร้อย ปืนลูกซองเราใช้หมดแล้วกัน save แล้วด้วย โดนยิงแป๊บเดียวเกราะหมดแล้วอะ ไอพวกตาแดง โอ้โห พอมีเลเซอร์แล้วมันไอ้นี่ได้เยอะเลย คือเลเซอร์เกมนี้ถือว่าดีมากเลย มันแบบกระสุนมันรวมกลุ่มดี เฮ้ยปฐมพยาบาล โอเค มันดูเป็นเกมง่ายๆมากเลยครับ เป็นเกมคลาสสิกแบบยุคเก่าๆเลย ที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ยิงแม่งให้หมด แล้วก็ผ่านไปให้ได้ จบ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะ
Units, we have confirmation that subject
นี่หัวหน้ามันรายงานมาแล้วนะ
Bay. Sierra 1, you need to move in now.
มา ยังไงครับ อยู่ตรงไหน อยู่นู่นนะ โดดด้วยเอามีกระสุนหมดกระสุนหมด นี่จับไว้ก่อน ไป วิธีที่ดูว่ามันตายยังก็คือดูว่าเกราะมันไอ้นี่หรือยังนะ
Respond.
<laughs> ต้องส่งมาเยอะกว่านี้นะครับส่งมาแค่นี้ล้มผมไม่ได้หรอกครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ มานี่ แค่นี้เหรอ
Sierra 3, engage.
มานี่ ขอยืมหน่อย คือเราเล่นโหมดยากเราก็ต้องใช้แบบศัตรูให้เป็นโล่ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอ้โห
Control, this is Sierra
ติดหลังคาเลยโคตรโหด
Sierra 3 is KIA. Should we still move in there? Please advise.
อันนี้ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงปาแฟลชมาใส่เราอ่ะ คือเวลาเราล่องหนมันจะได้เห็นเหรอ แอบก่อนนะแอบก่อน reload แป๊บหนึ่ง ลองหนไปเช็ค จุดอ่อนอยู่ข้างหลังนะ เราเห็นแล้วจุดอ่อนมันอยู่ข้างหลัง เรียบร้อย จุดอ่อนอยู่ข้างหลังอ๋อยังไม่ตายด้วย น่าจะตายแล้ว อ๋อแสงมันทำให้เราเห็นโอเคไม่ใช่แสงมันทำให้พวกมันเห็นว่าเราอยู่ตรงไหนโอเคเข้าใจละ
Alpha 3, watch for friendly fire. 106 is approaching the helipad. Make sure he extracts safely.
มีอีกไหม ทางออกตรงนี้ ไปได้จริงมั้ยน่ะ
Friendlies! Hold your fire! Get inside the chopper, 106.
อ๋อ ทีมเราทีมเรา
We're gonna get you out of here.
ไปครับเย่เราออกมาได้แล้วไป
This is Alpha 3, moving into the compound.
นี่เขาก็บุกเข้าไปเคลียร์สถานที่นะ TREPANG2 โหสนุกนะถือว่าสนุกมากๆเลยผม whitelist เกมบน Steam ไว้แล้วนะเดี๋ยวคงต้องเก็บตังค์มาซื้อเกมเต็มๆมาเล่นกันแล้ว โคตรมันเลยนะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม TREPANG2 นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าภาคแรกอยู่ตรงไหนนะแต่เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นที่ภาค2เลยก็ได้นะสำหรับใครที่ต้องการหาเกมแนว FPS มันๆนะครับแบบยิงกันแบบเลือดสาดมีการสู้กันเร็วแบบ High Speed นะครับเกมนี้นะครับน่าจะถูกใจหลายๆคนมากนะครับ คือกติกาการเล่นมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับหยิบปืนมายิงมันให้หมดครับใช้ skill ของคุณให้เป็นประโยชน์ครับทั้งล่องหนพรางตัวไปดูสถานการณ์ดูจำนวนคนหรือว่าจะลอบเข้าไปข้างก็ได้นะครับแล้วก็โหมด slow time นะครับซึ่งก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้ในระยะเวลาสั้นๆนะ หาศัตรูยิงศัตรูอะไรเงี้ย ก็ช่วยได้เยอะนะครับโอเคสำหรับ TREPANG ภาค2นี้ผมก็พอไว้แค่นี้นะครับถือว่า demo นี้ก็ทำให้รู้สึกว่าสนุกแล้วนะครับ รู้สึกแบบว่าคาใจมานานว่าเกมนี้มันสนุกหรือไม่สนุกนะพอได้มีเวลาได้โอกาสมาลอง demo ก็โอเคยืนยันว่าสนุกจริงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลารับชมนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่หลงทางอยู่และไม่รู้ว่าจะจับจองช่องไหนเป็นพิเศษนะครับช่องนี้ก็เต็มที่ออบรับนะครับช่องพื้นที่ว่างมากๆสำหรับคนที่อยากจะกด Subscribe นะครับ แน่นอนผมอยากให้คุณกด Subscribe แค่นั้นแหละไม่มีอะไรไปละบาย